อ่ะค่ะพี่ลีเดียวันนี้ควงน้องดีแลนมาออกงาน
ใช่ก็ไม่ได้ออกงานมาสักพักใหญ่ๆค่ะอันนี้ก็พาดีแลนมา ตอนนี้ก็สบายใจหน่อยเพราะว่าเริ่มโตแล้ว เริ่มแบบคุยรู้เรื่องแล้วก็ทำงานได้ <laughs> ค่ะ
อย่างเวลาเราจะเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่าพรีเซนเตอร์เนี้ยเราต้องคุยกับลูกยังไงบ้างหรือว่าให้เหมาะสมกับลูกยังไงบ้าง
จริงๆแล้ว ตัวนี้ก็เลยไม่ยาก เพราะว่าเขาเขารู้มันต้องทำยังไง แล้วก็กินมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเราเวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะหิ้วกลับมาตลอด ก่อนที่เขาจะมีขายในเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างโอเคเลย ตอนนี้ทั้งดีแลนทั้งเดนนี่ก็ใช้ทั้งทั้งสองทั้งสองคนเลยค่ะ
แสดงว่าเราก็คือให้เขาทดลองไปพร้อมๆกับเราเลย
ใช่ก็คือเวลาเวลาเลือกงานจริงๆก็ มันก็ต้องดูว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็คือโชคดีที่อันเนี้ยมันเป็นนมที่ลูกทานอยู่แล้วค่ะ
อืมแล้วเขาทานแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นก็กระดกใหญ่เลย
อ่า
<laughs> ก็มีกระซิบบอกมามีมันร้อนเกินไปกินได้ไหมอะไรก็เลยต้องชงให้ให้ใหม่อีกแก้วหนึ่งเมื่อกี้มันเป็นน้ำร้อนร้อนจี๋อะค่ะ
<laughs> เออมันง่ายสำหรับคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็สำหรับเอ่อ Meiji EZcube มันง่ายตรงที่ว่าคือปกตินมผงเนี่ยเราจะต้องตวงมันจะเป็นผงมามันก็จะหกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะไปข้างนอกเราก็ต้องตวงคือแทนที่จะหิ้วแบบกระป๋องใหญ่ๆไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องตวงใส่ไอ้ที่ตวงนมเล็กๆไปก่อนแต่อันเนี้ยคือเราพกมาเป็นซองๆได้หลายๆซองมันก็สะดวกใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็ไม่เลอะเทอะค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้ก็คือหาซื้อได้ง่ายในเมืองไทยแล้วไม่ต้องไปหอบจากญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ปกติคือหอบแบบคือเราต้องเผื่อพื้นที่ในกระเป๋า suitcase เพื่อจะเอานมกลับมาที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็คือหาซื้อได้แล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั่วไปคือมีหมดเลยค่ะ
อัปเดตกันหน่อยคุณแม่เร็วมาก
เร็วมากรู้สึกท้องนี้รู้สึกเร็วมากจริงๆตอนนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนเต็มกำลังจะเข้าเดือนที่แปดค่ะ
เร็วมาก เห็นว่าบอกเพิ่งมาแพ้เดือนที่สี่เดือนที่ห้าเอง
มาแพ้ตั้งแต่แรกถึงเดือนที่สี่ปกติเนี่ยคือสามเดือนนี่ก็ max แล้วแต่ตอนนี้คือท้องเนี้ยคือสี่เดือนแล้วก็เพิ่งหายไปได้ก็ตอนสี่เดือนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ค่อยทานนู่นนี่นั่นได้
ครั้ง
ที่จริง
ช่วงแรก
นี้แพ้หนัก
แพ้
น้ำหนักลด
ไหมคะแพ้หนักไหมคะครั้งนี้
ก็หนักนะคะก็คือปกติเวลาเอ่อช่วงสามเดือนแรกก็น้ำหนักขึ้นนะ <laughs> แต่ว่าท้องนี่คือน้ำหนักลดค่ะ
ที่จริงมันแพ้แตกต่างจากท้องหนึ่งท้องสองไหมครับ
ก็คงอายุมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยอาจจะแพ้มากกว่าท้องหนึ่งกับท้องสองค่ะ
เออ เออมันมีความพร้อมกับการที่จะต้องเป็นแม่ลูกอ่อนอีกครั้งยังไงบ้าง
ก็ยังบางทีก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจะกลับไปนับหนึ่งใหม่
เออเออเออ
<laughs> ก็จริงๆก็เตรียมความพร้อมอะไรไงบ้างจริงๆก็เหมือนมันคุ้นเคยอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าก็มีลูกสองคนแล้วเราก็รู้แล้วว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบค่อนข้างสบายๆค่ะ
อืมอยากขอย้อนกลับไปก่อนว่าหลายคนงงว่าพี่แมทธิวดิวอะไรแล้วทำไมเราถึง
ยอ
ใจอ่อนให้มี
จริงๆแล้วไม่ได้ใจอ่อนค่ะหลวมตัวไปหน่อย
แล้วเราไป <laughs>
ก็ก็จริงๆแล้วคนเนี้ยแบบเอ่อไม่ไม่ได้ plan ไว้อะแบบเขามาเขามาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนแบบมันเขาต้องมาเพราะว่าทุกอย่างมันแบบเป๊ะๆหมดเลยคือห่างคือสามปีทุกๆคนเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อกับพี่คนที่สองก็สามปีเหมือนกั่น
แล้วก็แล้วมาตลกตรงที่ว่าเราเพิ่งถ่ายรูปไอ้ที่แบบฮาโลวีนไปว่ามีไข่ฟองสุดท้ายก็ไม่คิดว่าอีกปีหนึ่งเป๊ะๆเนี่ยจะคลอดมาเป็นตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คลอดวันฮาโลวีนคลอดเดือนตุลาพอดี
พอดีก็คือตอนฮาโลวีนเนาะแล้วถ่ายคือตุลาเราก็แบบถ่ายเล่นๆว่าแบบมีไข่เหลืออีกฟองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จก็ไม่คิดว่าอีกปีหนึ่งเป๊ะๆจะออกมาจากไข่
อืม เออ
ค่ะ
อันนี้คือขออนุญาตคืออันนี้คือ
เรียกว่าพี่แมทธิวสกิด เรียกว่าพี่แมทธิวสกิดสำเร็จนะคะ
สกิจสำเร็จเหรอคะก็หลังจากนี้ก็คงจะเราจะต้องสำเร็จบ้างค่ะ
อันอันนี้คืออันนี้คือไข่ที่เก็บไว้คืออันนี้ธรรมชาติไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะที่ถ่ายที่ที่ถ่ายเนี่ยคือไม่ใช่ไข่เดียนะคือไข่ไข่มังกรนะที่ถ่ายเล่นๆน่ะถ่าย photo shoot ตอนฮาโลวีนค่ะแล้วก็ใช่ก็ก็ถ่ายเล่นๆกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราอันนี้คือมาธรรมชาติค่ะ
อ๋อ อืม
ปิดแล้วไหมคะพี่ลีเดีย
ปิดค่ะจริงๆปิดตั้งแต่เดมี่แล้วค่ะ
อ่า อันนี้ปิดชัวร์แล้วใช่ไหมคะ
ชัวร์ค่ะชัวร์
พี่แมทธิวว่ายังไงบ้างคะสำเร็จแล้ว
พี่แมทเขาบอกพร้อมมีคนที่สี่แต่บอกพี่แมทคะไม่ไหวแล้ว คือพี่แมทเขา happy อะค่ะก็เขาชอบทำกิจกรรมกับลูกๆอย่างกับดีแลนเขาก็กำลังแบบเป็นวัยที่ไปทำกิจกรรมพ่อลูกด้วยกันได้เขาก็สนุกไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบค่ะ
อืมจริงๆคือถ้าปิดนี่คือปิดยังไงตัดเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ตัด
ตัดออกไปเลยค่ะตัดไปทั้งหมด <laughs> ก็ก็คงก็ปรึกษากันนะคะก็คงคงจะพาพี่แมทไป
ทำมาไอ้ทำมา ก็
surgery นิดนึงค่ะ
เขายอมเหรอคะ
กำลังกล่อมอยู่
จริงๆมันมันมันเขาเขามีเขามีอ้างไหมเพราะว่าการทำหมันของผู้ชายอาจจะมีเกี่ยวกับฮอร์โมนทางเพศอะไรเงี้ยเขามีนะ
ค่ะ ก็จริงๆก็ปรึกษาแล้วก็กำลังคุยคุยอยู่กับคุณหมอแล้วก็กับเพื่อนๆที่แบบ ผ่าน
จริงๆมันมันเขาเขามีเขามีอ้างไหมเพราะว่าการทำหมันของผู้ชายอาจจะมีเกี่ยวกับฮอร์โมนทางเพศอะไรเงี้ยเขามีนะ
ก็จริงๆก็ปรึกษาแล้วก็กำลังคุยคุยอยู่กับคุณหมอแล้วก็กับเพื่อนๆที่แบบ ผ่านการทำมาแล้วอะไรเงี้ยทุกคนเขาก็บอกทุกอย่างโอเคมันเจ็บนิดหน่อยแค่วันแรกสิบห้านาทีเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กล่อมพี่แมทอยู่
แล้วพอเราแจ้งพี่แมทไปว่าแจ้งให้ทราบว่าอยากให้พี่แมททำหมันเขามี feedback กลับมายังไง
เขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องอื่น เขาก็คุยเรื่องอื่น
เออ
แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามกล่อมให้สำเร็จค่ะ
แต่เราไม่แต่เราไม่ใจอ่อนแน่นอนคนที่สี่
No จริงๆจริงๆบอกแล้วว่าไม่
แต่คนที่สามเราก็ยืนยันมาโดยตลอดนะ
เราก็ยืน no no รวมตัวไปไหนคะ
<laughs> เราเราอันนี้รู้เพศยังไง
รู้แล้วค่ะเดี๋ยวจัด gender reveal อีกทีนึงค่ะ
อ่า
เออ แล้วพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างมีความตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นนะคะก็อย่างเดมี่เขาก็จะเห่อนะเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเขาเขาก็จับท้องแล้วก็น้องถีบเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใหญ่เลยแบบเหมือนไม่ไม่เคยอะไรเงี้ยแต่ดีแลนพอจับเขาก็เคยแล้วไงเพราะว่าตอนมีเดมี่อยู่ในท้องเขาก็รู้ว่าเออจับแล้วมันความรู้สึกเป็นยังไงเลี้ยงน้องเป็นยังไงเดมี่ก็เหมือนก็โอเค mommy baby ออกมาแล้วเดี๋ยวเดมี่ช่วยเอานมให้กินนะเดี๋ยวจะช่วยอาบอาบน้ำน้องนะอะไรเขาก็แบบเหมือนตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับพี่เดียก็คือว่าสามคนนี่คือพอ maximum แล้ว
Max แล้วค่ะ Max เต็มที่แล้วค่ะ <laughs>
เออจริงๆคนที่สามเนี่ยเราคนถามคุณไหมเพราะว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
จริงๆอะไรก็ได้เพราะว่ามีทั้งชายทั้งหญิงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรมาก็ happy หมดอะค่ะแต่ว่า
อืม
เดมี่อยากได้ผู้หญิงดีแลนน่ะอยากได้ผู้ชายก็เลยเดี๋ยวต้องใช่ก็คือเขาก็อยากได้เพราะดีแลนเขามีเดมี่แล้วเขาก็เลยอยากได้น้องชายเดมี่เขาอยากได้น้องสาวเพราะเขาอยากผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องมีเพื่อน เออแต่หลายคนมองว่าท้องนี้คุณแม่สวยขึ้น
<chuckles> จริงเหรอรู้สึกว่าแม่อ้วนขึ้นค่ะ <laughs> บวมมากบวมกว่าท้องอื่นมากค่ะ <laughs>
เออ ก็คือเตรียมตัวพร้อมเป็นแม่อ่อนอีกครั้งเลย
เออก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ <laughs> มันเหนื่อยอะ
ทำไมดูหายใจดู ดูดูหายใจแบบ ก็ต้องทำแล้วล่ะ
มัน มันเหนื่อย
เออ
คือแบบพอมีคนแรกอย่างมีดีแลนอย่างเงี้ยเราก็สบายไงเพราะคนเดียวแต่พอมาคนที่สามเนี้ยเรามีคนโตอีกสองแล้วก็ต้องมาเลี้ยงคนเล็กอีกหนึ่งแล้วไหนจะ ตัวตัวเราเองก็ต้องมีเวลาให้ตัวเองทำนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหนื่อยหลายอีกหลายเท่า
อย่างอย่างพอมีคนที่สามสมใจพี่แมทแล้วเขามีรางวัลอะไรไหมรางวัลปลอบใจหรือว่ารางวัลแบบ
เดย์บอกว่าจริงๆแล้วพี่แมทลูกเนี่ยคนนึงเนี่ยเขาต้องมีเพชรนะเม็ดหนึ่งพี่แมทยังไม่ได้ซื้อแต่ดีแลนกับเดมมี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สามก็สามเม็ดเลยละกันพี่แมท <laughs> เขาก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวพาไปช็อปนะเดี๋ยวก็รอรออยู่รออยู่ค่ะ <laughs> จะได้จริงหรือเปล่าไม่รู้เขาอาจจะแบบพูดให้
เออ เออเออ โอ้นี่ เออ
happy ไปก่อน <laughs> อ่าใช่ใช่พูดไปก่อนแล้ว
แต่ไม่เราพูดไว้ก่อนเพราะอันนี้อยู่ใน YouTube พูดไว้ก่อน เออโอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่รู้สึกว่าท้องเร็วมากเลยนะ
ท้องนี้เร็วมากรู้สึกเร็วมาก
เมื่อกี้ตกใจบอกเจ็ดเดือนโอ้โห